วันนี้เราจะมาแต่งหน้า
ใช่ค่ะ เราจะมาแต่งหน้า
จริงๆ ช่องเราไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ ก็อยากทำอะไรก็ทำอยากลงอะไรก็ลงนั่นแหละค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ
นั่นล่ะค่ะ
มาเข้าเรื่องก่อนอื่นเราก็ลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็เซตด้วยแป้งคลิ้วคลิ้วต้องมาแล้วนะ ทาครีม blush แบบแกล้งๆ แตะๆไปนิดนึง จากนั้นก็ปัด
จาก
contour เบาๆนะคะ พอให้ดูมีอะไรอะไรโหนกแก้มกรอบหน้าเก็บให้หมด
โหนก
แล้วก็ลงอายแชโดว์เลยจ้ะ ลงสีอ่อนหัวถึงกลางตาหางเข้มนะจ๊ะ เขียนตาล่างด้วยนิดนึงให้มันเชื่อมต่อกัน แล้วก็เพิ่มความวิ้งตรงกลางเปลือกตาเลย มาดัดขนตากันต่อเลยค่ะ เอาให้งอนที่สุดแบบง้อไม่ลงเลยอะเดี๋ยวก่อนมุกอะไร จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นมาสคาร่าของ
ค่ะ
Maybelline New York อ่ะเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทาอีกบ้าง อ๋อ ปัดแก้มจะปัดแก้มค่อยแตะไปนะ
ค่อยๆ
อย่าไปปาดแบบปื้ดๆเดี๋ยวมันจะเหมือนลิงนะเธอ เออ นี่ก็แอบคล้ายนะ ทาลิปไปหนึ่งกลุ่มแล้วก็เมมออกเพื่อความติดทนเหรอวะ อ่ะใกล้ finish look แล้วจ้า ปัดไฮไลท์นิดนึงนะจ้าขอเติมคิ้วอีกนิดนึงชวิง
อ่ะ
เป็นยังไงล่ะ ใครบอกเหมือนเดิมนี่จะเดินไปทุบหลังเลยนะ
ค่ะ หยอก
ยังไงก็กดหัวใจให้ด้วยเด้อ